เพื่อแก่ทุกถวยประ สาพระชาชาสัางสองอาบา จางอยู่กลางใจ นัน่นจ้น yeah hey. oh <laughs> behold Ma ไม่สุดสิจากสายอว้ง Yeah. ที่ท่งทานเป็นประการอัครยกรกา ជ <yad> ាអតក្លាំมาไกลអក្រៃ